ทางด้านหน้าท่ามกลางสถานการณ์ที่รุนแรงและโชคยังดีที่มันไม่ได้รับอันตราย สิงโตตัวที่สี่ตัดสินใจที่จะไล่ล่าหมูป่าตัวอื่นต่อไป หมูป่าตัวหนึ่งวิ่งกลับไปที่โพรง แต่ดูเหมือนการพยายามครั้งนี้จะไร้ผล สิงโตตรงเข้าไปหามัน สิงโตหนุ่มได้ยินเสียงการไล่ล่าอยู่นานมันจึงตรงเข้าไปแย่งเหยื่อจากสิงโตตัวที่สี่ ไฮยีน่า กำลังสอนการล่าเหยื่อพวกมันสนใจลูกม้าลาย ซึ่งแม่ของมันมีน้ำหนักถึงห้าร้อยห้าสิบปอนด์ มันต้องการให้ลูกของมันออกจากฝูง ไฮยีน่าต้องต้อนลูกม้าลายให้ออกจากฝูงให้ได้ ม้าลาย มีระบบการป้องกันกับศัตรูที่มีประสิทธิภาพ พวกมันจะคอยคุ้มกันพวกลูกๆของมันให้อยู่ในบริเวณกลางฝูงโดยไม่เปิดโอกาสให้เจ้าไฮยีน่าเข้ามาได้ม้าลายหนุ่มจะคอยระวังอยู่ด้านหลังและพร้อมจะตอบโต้ด้วยพละกำลังการเตะที่รุนแรงฟันของมันก็สามารถเป็นอาวุธได้ชนิดที่ไม่มีเหยื่อขนาดใหญ่ชนิดไหนทำได้มาก่อน และนั่นก็หมายถึงวิธีทางการอยู่รอดของพวกมัน ช่วงเวลาที่ผิดหวังของนักล่าแบบนี้เกิดขึ้นกับทุกตัวได้เมื่อเสียเวลาและก็พลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ ไฮยีน่าพลาดเหยื่อไปและแน่นอนลูกม้าลายปลอดภัยดีนอกจากไฮยีน่าที่ล้มเหลวแล้วบางครั้งช่างภาพเองก็ล้มเหลวเช่นกัน วาเลนหันไปสนใจภาพเหยื่อโดยพลาดการจับภาพสิงโต เอ๊ะเอ๊ะสิงโตไปไหนสิงโตไปไหน เออสิงโตไปไหนเนี่ยโถ่ย การถ่ายภาพตอนกลางคืนไม่เพียงแต่จะพบสิ่งแปลกๆใหม่ๆแต่ช่วยให้พบกับปัญหาใหม่ๆอีกด้วยนั่นคือรถจิ๊ปของ เจ วี ที่ใช้ในการถ่ายภาพตอนกลางคืน เจมส์มาเชลติดตามการไล่ล่าของสิงโตมานานหลายชั่วโมงแล้ว ในช่วงเวลานั้นแบตเตอรี่ของเขาใกล้หมด แสงไฟเริ่มอ่อนแรงเต็มที ยิ่งกว่านั้นเขาเกิดอุบัติเหตุขัดข้องเกี่ยวกับไฟเข้า เลยทำให้เขาพลาดโอกาสบันทึกภาพไป ม้าลายยังคงอพยพต่อไป มันไม่ยอมอยู่กับหญ้านุ่มๆมันไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังวิ่งเข้าไปใกล้ฝูงสิงโตเต็มที ปอเลนและเจวี เตรียมพร้อมทันที สิงโตย่องหายไปในพงหญ้าม้าลายยังคงเดินต่อไป เราแทบไม่เชื่อสายตาเลยว่าม้าลายจะมองไม่เห็นสิงโต แต่ความจริงแล้วสิงโตนอนราบใกล้กับพื้นที่ทำให้ม้าลายไม่สังเกต จะมองไม่เห็นขนสีน้ำตาลของมันก็ช่างกลมกลืนกับหญ้าแห้ง การเผชิญหน้ายังคงไม่เกิดขึ้น ฝูงม้าลายเดินผ่านไปสิงโตอ้อมมาทางด้านหลัง ม้าลายตัวหลังสุดคือเป้าหมายของมัน สิงโตจ่าฝูงเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว มันพร้อมที่จะจู่โจม หูของมันแบนราบไปตามลำตัว ม้าลายสองตัวกำลังแย่งกันเป็นใหญ่ พวกมันกำลังขาดการระมัดระวังตัวในขณะที่สิงโตมันใกล้เข้ามาทุกที มันมุ่งไปทางตอนใต้ของฝูง พื้นที่ระหว่างมันกับม้าลายคือพงหญ้าที่สูงสิบเอ็ดนิ้วสิงโตที่อ่อนประสบการณ์จะเดินหน้าต่อไปอีกตัวกลับหมอบลงการล่าของมันเหมือนจะยุติลง สิงโตเริ่มหยุดเดิน มันอาจจะเป็นสัญชาตญาณหรือมันอาจได้ยินเสียงของสิงโตจ่าฝูง ในความถี่ของเสียงที่เราไม่อาจได้ยิน ตอนนี้สิงโตอีกตัวหนึ่งวิ่งไปทางตอนเหนือในพงหญ้าที่สูงยี่สิบสามนิ้วซึ่งช่วยปิดบังตัวมันได้เป็นอย่างดีม้าลายกลับหันมาพอดีและถ้ามันมองเห็นสิงโตก็อาจจะพลาดเหยื่อของมันก็ได้กวางตัวหนึ่งมองเห็นเหตุการณ์พอดีถ้ามันเกิดส่งสัญญาณอะไรแล้วก็การล่าเป็นอันยุติแน่นอน มันกะระยะทางให้เพียงพอต่อสองวินาทีในการจู่โจมเป้าหมายตรงส่วนสะโพกของม้าลาย แต่มันก็ต้องระวังอาวุธร้ายของม้าลายนั่นก็คือพลังการเตะ และการใช้ฟันที่สามารถกัดให้เนื้อฉีกขาดได้ ความแข็งแกร่งและพละกำลังที่มากมายสามารถทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงไปนอนกับพื้นได้อย่างง่ายดายสิงโตก็มีทักษะที่สามารถใช้กรงเล็บได้อย่างดี อย่างที่มันต้องการซึ่งเกิดมาจากการทำงานของเส้นเอ็นที่ยืดหยุ่นได้ โดยเชื่อมต่อกับกล้ามเนื้อโดยตรงมันจะคอยควบคุมการเคลื่อนไหวการทำงานของกรงเล็บ จึงทำให้มันมีอาวุธที่น่ากลัวจากอุ้งเท้าของมัน ทันทีที่ม้าลายล้มลง อันตรายก็จะมาเยือนมันทันที สิงโตตัวอื่นๆที่ซุ่มรออยู่รอบนอกก็จะพุ่งเข้ามาหามัน พวกมันดูเหมือนกับว่าจะมีท่าทีอะไรบางอย่าง มันกำลังจะใช้พลังมหาศาล แก้มของมันพองขึ้นเพื่อจะสูดออกซิเจน จมูกของมันเหมือนกับสุนัข มันสามารถสัมผัสกลิ่นของเหยื่อได้ดีเช่นเดียวกัน และน่าสนใจไปกว่านั้น จมูกของมันสามารถสูดออกซิเจนได้จากด้านข้าง ฝูงสิงโตวิ่งตรงเข้ามา หนึ่งในนั้นเริ่มเปิดฉากกินซากเหยื่อตรงหน้าเป็นตัวแรก สิงโตบางตัวมีโอกาสฝึกกัดและรัดคอเหยื่อเป็นครั้งแรก มันจะตะปบคอหอยเพื่อที่จะเป็นนักล่าที่ดีในอนาคต ทีมงานของลอนโดโรซี่ เจมมาเชล และวิลเลียมซูบายากำลังปักหลักอยู่ที่รังของหมาใน มันมีสมาชิกอยู่สิบเอ็ดตัว ลูกๆของมันอีกสิบตัว พวกเขารู้ว่ามันรอคอยอาหารอยู่ และหมาในจะออกล่าในไม่ช้านี้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อเลยช่วงบ่ายหลังจากพักผ่อนเสร็จมันก็เริ่มออกล่า จากฝูงหมาใน มุ่งจุดหมายไปที่ฝูงวัวป่า มันจะเผชิญหน้ากับวัวป่าที่ห่างออกไปสองไมล์ การที่วัวป่าไม่หนีนับเป็นการป้องกันตัวที่น่าสนใจ วัวป่าไม่หนี มันตีวงล้อมเพื่อป้องกันลูกๆของมัน ในตอนนี้มันต้องเผชิญหน้ากับฝูงหมาใน การรักษาความอบอุ่นและพลังงานเอาไว้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับหมาใน ที่ต้องวิ่งและก็เดินทางในระยะไกลๆ พวกมันเป็นหนึ่งในนักล่าที่ชอบแช่น้ำเพื่อให้ร่างกายของมันเย็นลง ทิศตะวันตกห่างออกไปประมาณสองไมล์กวางอิมพาร่ากำลังกินน้ำอยู่ กวางตัวผู้สองตัวกำลังสู้กันเพื่อแย่งตำแหน่งจากฝูงกัน เสียงร้องของมันนั้นได้ยินกันไปทั่ว หมาในตัวอื่นๆรับรู้สิ่งเหล่านั้นตามวิถีทางตามธรรมชาติของมัน แน่นอน การต่อสู้ในครั้งนี้
ครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เขาทำมาตัดต่อแล้วตอนแรกที่คุณเห็นนะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสามตอนมาแล้วที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการถ่ายทำในเรื่องราวของสารคดีเกี่ยวกับสัตว์โลก นี่แหละครับเป็นฉบับจริงที่เขาเอามา on air เอามาออกอากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสนุกสนานแหมดูแล้วมันไม่ง่ายเลยกว่าจะมาเป็นเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสารคดีดีๆอย่างนี้จากบริษัท จี เอ็ม Discovery ที่เอื้อเฟื้อมาให้ผ่านทางช่องแปด ที ซี ซี ของเรานั่นเองนะครับต้องขอบคุณมากๆครับโดยเฉพาะพี่อนบนะแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมดีๆต้อง เอ็ม ที ไอ นะครับแหมเป็นโปรสุดยอดของเรื่องของการแต่งหน้าเลยทีเดียวนะครับอ้าววันนี้เวลาหมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการท่องโลกกว้างของเราได้นะครับทุกเช้า นะวันอังคารแล้วก็วันพุธนี่เขาเปลี่ยนเวลาแล้วนะครับติดกันเลยแล้วก็ยังมีรีรันให้ติดตามได้อีกในวันช่วงของวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ เวลาหมดอ้าวหมดลงแล้วแหมเขาไล่เวลาลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวท่านผู้ชมติดตามได้นะครับตลอดเวลาเลยทางช่องแปดทีซีทีวีผู้ได้ของเราเนี่ยมีรายการดีๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้ผมวิทย์รัตนศิลป์ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับติดตามรายการของเราได้นะครับอย่าลืมนะครับอังคารพุธช่วงเวลาดีๆเช้าๆอย่างนี้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย จี เอ็ม ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย วี ซี ดี ทั่วประเทศ